มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ประกาศเตือนพายุกรอวาญระดับที่สองถล่มภาคใต้ เตรียมเจอฝนหนักระวังท่วมฉับพลันค่ะ ประกาศเตือนพายุกรอวาญระดับที่สองนะคะถล่มภาคใต้ เตรียมเจอฝนหนักระวังท่วมฉับพลัน คาดว่าเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณอ่าวไทยในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศพายุดีเปรสชันกรอวาญ พายุระดับสอง ฉบับที่ เก้า ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม โดยระบุว่า เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม พายุดีเปรสชันระดับสอง กรอวาญบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางนะคะ ได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้ว คาดว่าจะเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณอ่าวไทย ในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม หกสาม ค่ะ ทำให้ภาคใต้นะคะ มีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชนะคะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักนะคะซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้และน้ำป่าไหลหลากค่ะ อันหนึ่งสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังแรงนะคะ จึงทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงค่ะ โดยอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่าง คลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร จึงขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กนะคะ บริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่ง จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกสาม นี้ค่ะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประกาศณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับนี้เป็นฉบับสุดท้ายของเหตุการณ์นี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ